สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูพิธีไหว้ครูนะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ได้จัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆนะคะได้ทราบ และเห็นความสำคัญของกิจกรรมไหว้ครูนะคะ เด็กๆจะน่ารักมากเลย เด็กเตรียมดอกไม้มา ไม่ว่าจะเป็นพานนะคะ พานไหว้ครู กรวยดอกไม้ เด็กๆทำน่ารักมากเลยนะคะ นี่พี่เปา พี่เปาก็ได้ถือพานไหว้ครูด้วยนะคะ แล้วก็นี่ไงค่ะ กรวยดอกเข็มนะคะ แล้วก็จะมีธูปเทียน น้องแจสมินนะคะ น้องขวัญ แล้วก็น้องข้าวหอม แล้วก็พี่เปาถือพานนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศในการไหว้คุณครูนะคะ เด็กเล็กเนาะก็ยังจะ
บีเอ็ม
วุ่นวายนิดหน่อยแต่น่ารักด้วยความน่าไว้ น่ารักน่าเอ็นดู ส่วนนี้ลูกชายนะคะ BM BM ก็ไหว้คุณแม่ด้วยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะในการไหว้ครู